เฮ้อ ต้อยติ่งจะเป็นยังไงบ้างเนาะ จะกินข้าวหรือยัง นี่ก็เที่ยงแล้ว คงต้องไปโทรหาก่อน
แม่โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหล ว่าไงแม่
ฮัลโหล ต้อยติ่ง เป็นยังไงบ้างลูก กินข้าวเที่ยงยัง
กินแล้ว
อ๋อ กินแล้วเหรอ แล้วที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะลูก
ก็ดีนะ ก็โอเคอะ
อ๋อ วันนี้ กลับบ้านมาแม่จะทำกับข้าวให้กินนะ
แค่นี้นะแม่หนูรีบจะเรียนหนังสือ
แม่รักลูกนะ บายจ้า อีกไม่กี่วันก็วันเกิดต้อยติ่งแล้ว เราจะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญลูกดี เงินก็มีอยู่แค่นี้ จะซื้ออะไรได้บ้างนะ ไปซื้อของให้ต้อยติ่งดีกว่า
แล้วก็นักเรียนนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้ไว้ด้วยนะครับผม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
แก การบ้านที่ครูให้ไว้อะเราไม่เข้าใจแหละ แกช่วยอธิบายให้เราฟังทีได้ไหม
ใช่แล้วสูตรอนุกรมอ่ะมันคืออะไรหรอแกช่วยสอนเราหน่อยสิ
ได้สิ เออว่าแต่ต้อยติ่งอ่ะจะมาทำการบ้านกับพวกเราไหม
วิชาคณิตเหรอ
ใช่
ไม่อ่ะ ไม่ชอบวิชาคณิตเลยน่าเบื่อนี่วันนี้วันเกิดกำลังนั่งคิดอยู่ว่าแม่จะซื้ออะไรให้แม่อยากได้ไอโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดมากเลยอ่ะที่เขาฮิตกันอ่ะ
นี้วะทำไมแกต้องอยากได้ของแพงขนาดนั้นอ่ะ แกไม่สงสารพ่อแม่แกเหรอ
ใช่แล้วทำไมแกถึงไม่ตั้งใจเรียนล่ะ แกคืออนาคตของพ่อแม่เลยนะเว้ย
ช่างเหอะอย่าไปสนใจคนแบบนี้เลยเรามาช่วยกันทำการบ้านดีกว่า
เนี่ยโจทย์ของพวกแกคือ จงหาผลบวกของอนุกรมเรขาคณิต2 3 4ใช่ไหม เราก็จะใช้สูตรที่2คือ Sn เท่ากับ a 1ลบด้วย an คูณ r ส่วนด้วย1ลบ r วิธีทำของเรา เราแทนค่ามันลงไป ถ้าเราอยากรู้ว่าคือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าค่ามันคืออะไร เราก็ต้องหาค่าของมัน โดยการที่ เราอยากรู้ เราก็พวกแกสามารถดูในชีตได้นะ an เนี่ยเท่ากับพจน์แรก คือ ตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้ a 1เท่ากับพจน์แรกคือเท่ากับ2นี่คือพจน์แรกพจน์ที่2พจน์ที่3แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือ an เท่ากับพจน์สุดท้ายคือ4พจน์ที่3เท่ากับ4ค่า n เราอยากรู้เราต้องหาจากจำนวนของพจน์ ก็นับเอาเนี่ย1 2 3มี3พจน์ n จึงเท่ากับ3ต่อไปเราจะมาทำการแทนค่าพวกนี้ลงไป เราก็จะมาเขียน s ตอนนี้เรารู้ n หรือยัง
รู้แล้ว
n เท่ากับอะไร
สาม
n เท่ากับ3ก็เขียน3เท่ากับ a 1เท่ากับอะไร
สอง
2ลบด้วย an เท่ากับ
สี่
4 4คูณด้วย3หาร2เท่ากับ
1.5
4คูณด้วย 1.5 1.5 อย่างนี้ ส่วนด้วย 1 เหมือนเดิม ลบ เรารู้ค่า r ยัง ค่า r เท่ากับ
1.5
1.5 4คูณ 1.5 ได้เท่าไหร่
หก
ก็เท่ากับ2ลบ6ส่วน1ลบ 1.5 ได้เท่าไหร่
สองลบหนึ่ง
1ลบ 1.5 เท่ากับ 0.5 ต่อไปก็คือ2ลบลบด้วย6เท่ากับลบ4ส่วน อันนี้ต้องติดลบนะอย่าลืมเพราะว่า 1.5 มันติดลบ ก็เท่ากับลบ 0.5 นี่ก็ลบ 0.5 เท่ากับตรงนี้นะ เท่ากับ8ลบหารลบก็เท่ากับบวก เท่ากับ8นี่คือคำตอบ ดังนั้นผลบวกของอนุกรมเรขาคณิตในข้อนี้เท่ากับ8เนี่ยเขาคิดว่าแกคงเข้าใจที่เขาอธิบายไปนะเรื่องการบ้าน แล้วกลับบ้านไปก็อย่าลืมทำงานด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องส่งแล้ว เนี่ยบ่าย 3แล้วกลับบ้านกันเถอะ
ทำไมกลับไม่เรียกเลยวะ แม่สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันเกิดลูก วันนี้แม่ซื้อของขวัญมาให้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ลูกนะ ลูกชอบไหม
ไม่อยากได้อะแม่ แม่ไม่เข้าใจหนูเหรอ หนูอยากได้โทรศัพท์ หนูไม่อยากอยู่กับแม่แล้วอะ เดี๋ยว
เอ้ยติ่งแกรีบขึ้นไปดูแม่แกเลยสิแม่แกเป็นลมอ่ะ
ฮะ อะไรนะ แม่ แม่เป็นไรอะแม่
แม่แค่ไม่สบายนิดหน่อย
หนูขอโทษนะแม่ ต่อไปนี้หนูจะ ไม่ซื้อของแพงๆ หนูจะตั้งใจเรียน จะไม่ตะคอกใส่แม่ หนูขอโทษค่ะ
แต่ลูก ลูกอยากได้โทรศัพท์ใหม่ใช่ไหม แม่มีเงินอยู่แค่นี้ ลูกเอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ
หนูไม่เอาหรอกแม่ ต่อไปนี้หนูจะดูแลแม่ หนูจะเป็นเด็กดี จะตั้งใจเรียนค่ะ
จ้ะลูก
อ้าวต้อยติ่ง แม่เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ดีแล้วแหละ ต่อไปเนี้ยก็ตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ดูแลแม่ดีๆด้วย
อืม ขอบใจนะ นี่ช่วยสอนการบ้านหน่อยดิ งานค้างเพียบเลย
ได้ดิ
ได้เลย
อีก2 อันก็จะเสร็จแล้ว
แก ต้อยติ่งได้คะแนนทับคณิตศาสตร์
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงดิ
เท่าไหร่อ่ะ
ดิ
39เต็ม40เลยเหรอ อุ้ย เก่งว่ะ อย่างนี้ต้องฉลองป่ะ
ไป แม่ นี่หนูสอบคะแนนได้39เต็ม40แม่
โอ้ดีใจด้วยนะลูก อย่างนี้ต้องฉลอง
ก็ดูดิ ไปกินกัน
ต้องฉลอง
ก็ดูดิ
ไปกัน ไปกัน ไปกัน